สบายดีทุกคนอ่มาอัปเดตเนาะเดี๋ยวสิไปบิ่งกันว่าพวกมันใหญ่สําเร็แล้วเนาะอ่าเบึงนํากันเด้อเสิมสเข้าหน้าหนาล่นําคนก็บ่ตกปนได้ล่ะมีแต่าเปิดนําเนาะเปิดนําใสบึงกนาะว่ามันใหญ่สําเร็เนาะมาบิงนํากันเด้อตนี้เปิดนําเาปิดนํามาใส่ เพื่อให้เป็นธรรมชาติที่สุดเนาะเพื่อนำใส่เพื่อให้กบได้ลินเนาะนี่กบอยู่ทางนั้นเด้อกบเต็่แม่เลยเนาะกบกบแปลเทาเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะแม่เนี่สู้ไก่ก็ได้เนาะกบก็เริ่มตัวใหญ่เนาะเพื่อนเทาตอนเทามาปล่อยนี่กน สัมสัมเดียวกันเนาะกบเนาะแต่ว่ามันตัวที่กินอาหารหลายก็จะจะตุัวใหญ่กว่าตัวที่กินอาหารน้อยเนาะขนาดมันพบพอสัมกันพอพอกันเนาะนมีเดี๋ยวแต่ก่อนทามาถ่ายนีิญานี่มันจะยังอันนั้นอยู่เนาะมียาลายอยู่มีตนมน้นแมนเดี๋ยวนี้ยาต้นทางลุ่มนี่ก็บบเหรือเนาะือว่ากบก,กินบนน่านไ อันนี้เขาปล่อยนำใช่แหละมันก็มาล่อเนาะมันมันเทหูเนาะว่าเวลาเานำปล่อยใสยบ่บ่อมันเนาะมันหูว่าเขาที่ให้อาหารเนาะนมามาล่อเนาะลองกินอาหารท่านี่มีกบหมดเนาะนี่ปลายานปลายานี่มีหมดเนาะกบน,นี่เขาปล่อยนำใส่ก่อนนี่ Còn này mì mất nữa cộp Thế em này bò này mì mất này Không biết Thế em bừng nhạc cát nữa Bừng Thế vô Thế em này nó, cốp nó. có hộp nữa Có dây, con mì, con nồi, con mì Nhà hắn sẽ bòi nằm dài tếp này còn nó nằm Bòi nằm dài tếp này là cả hộp có trứng Đâu ăn à hay อาหารก็เฮาซื้อมาเป็นกระสอบเนาะหรือว่าซื้อมาเป็นเปาเนาะนี่กบนี่คนนี้เต็มเลยเนาะกบนี่นี่แม,นมน่นหมดเนาะกบเต็มเลยห้าเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะเฮาเลี้ยงอยู่ในป่าหญ้านี่หญ้านี่เฮาบ่ได้ตัดเฮาบ่ได้ทางออกเนาะแต่ว่าเฮาเลี้ยงเลี้ยงไปกบหญ้าที่มันขึ้นมานี่กบกินหมดเลยเนาะนเต็มเลย

ข้าวจ่ข้าวตื่นเต้น้ต่นเต้นพบเด้อตื่นเต้นตื่ต้นบ่นเ้นพบปั๊ดดิะนเบัดวันวันวันตือนตุบ เนอ้โหหาันกบตอนนี้ตัวมกันบตอนนี้หันคบก็เพราะว่ามือนึงเ็ให้เป็นุเป็นหางครบลายวชูทางล่างที่ได้กินสารชักไปบานคุณเมื่อไรนี่เรียคารมานบวกลางคารมานบ เอาอตัวยังหน่อยก็มีไหมนนตตัวนี้ัน่ก้อนบอกมันไม่ได้ออกไล้ีเด้อมีหนพี่ี่หก็ข้าวตัวนี้อนบอกหนี่ยบอกแมนี่ดะก็ขาว โอ้ยโมกน้อยปุ๊บุกนอ่าได้กินยังสินี่นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวหนุเ่าตัวใหญ่ไม่พันที่นี่เลยตัวใหญ่นี่น่าพันมันเอาน่นหนีเลยพันนั่นหตัวใหญ่ดีกงวัออยู่น้ำออยู่กลาวันกวนบ้องมีกระไร เออเมื่อแล้วเข้ามาเกือบกบกวนบเข้าแล้วนาดดูหันเาะกววด้ดก็มีนะนี่กลางป่านี่ก็มีละ

มานี่แหละทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอู่นี้ทุกคนมันมาแล้วบังเวลาไหมมาแล้วม,มาแล้ว,ลว,ลเ,ลลว,ลวเริ่มเริ่มออกจากป่ามาแล้วเปื้อนมาใส่ ก็ตลยซื้อไลยเห็นแต่มเนยนีัิเพื่นว่าเพื่นเพิ่นเหลี่ยงกบขังเลี้ยกเนาะคนงานเหลี่ยงกบขังเล็กเลียงกบกของเล็กเห็่บออย่างนี้เนาะนี่เปรียบเพึ่งธรรมาติเนาะบ่เคยซึกษาการเลี่ยงกบมาก่อน แต่กขาผลงานออกมาดีอยู่เรียงแบบเขาเอาเอาย่างเอาเลยนะเอามาปล่อยเขาเรียนมาธรรมศาตรเราเรียนมาธรรมศาสตรมันมีต้นหน่อยต้นใหญ่เป็นเนาะนี่บังไหมมันจะตีนมันกระจายบกขาดแบบคือกบธรรมชาติอยู่เนาะแต่ว่าหางเรียงแบบเรียงหัวหานมีต้นหน่อยต้นใหญ่บังไหมบางตัวใหญ่เนาะนี่บางต้นแย่ใหญ่บางตัวน้อยหน่อยนี่บังไหม ตัวนี shorts, meat, Guys, uno, ่ใหญ่ใหญ่กว่าตัวเขียดไว้นึงใหญ่ใหญ่กว่าเขียดหมูนึงเนาะนี่รู้ไหมอันนี้ก็ซ้ำเดือนผ่านไปซ้ำเดือนป่าแล้วเนาะเตรียมข้าสี่เดือนแล้วแต่ก็บอกตัวใหญ่คือแบบเขาเลี้ยงกันทำพอกปูนเขาเลี้ยงพอกปูตัวใหญ่ไว้เาเลี้ยงธรรมชาติเขาแฮร์ฮาร์ดหออะไรว่าเส้นเราเบิ่อไหมบางก็เส้นให้แบบ bằng tôi đi nhanh lên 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 bằng tôi đi nhảy lên bằng tôi đi nhanh lên bằng tôi đi nhanh lên bằng tôi đi nhanh lên bằng này đi nhanh lên bằng tôi đi nhanh lên bằng tôi đi nhanh lên bằng tôi đi nhanh tôi đi nhanh lên bằng ใหญก็ใหญ่เถยะใหว่ากัวใหหน่วยก็ช่วยล่ะสำสำข้อเขียดนี่อๆๆนอโอเคเนาะอ่าโอเคเนาะอันมื้อนี้กัมารีวิวหรือว่ามาถ่ายความคืหบหน้าแล้วกับรรยากาศในการใหนฮัรรนกบนั่นล่ะก็บิ่งอ่า การพัฒนาของคบเนาะว่าตัวใหญ่สัมใดเนาะแอมมือหน้ากา็สิได้อัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งตอร์เนาะขอบขอกขอบใจเดอ้อทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะมาชมหรือว่ามีอ่ามียังคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์เนาะแจ้งมาได้เนาะให้เห็ดคลิปยังก็สามารถแจ้งมาได้เดอ้อถ้าว่าเฮาสะดวกแล้วเฮาสิเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งตอร์เนาะอ่าฝากกดติดตามช่องไลน์เดอ้อปนนานนาพาทัวร์ อตอนนี้ก็กำลังมีผู้เข้ามาติดตามไลน์เนาะเรื่อยๆเนาะในได้ก่อผู้เข้ามาใหม่กะครับุณติดตามให้ไเด้อขอบุณขอบใจหลายๆทุกคนบ,บ๊ายบาย